เมื่อไร ถึงจะมีเธอ
อ่าเดี๋ยวไอ้คนข้างหลังก็นั่งรถ
อยู่ตรงนี้
น้ำชอบอยู่แล้วเพลงนี้
หากเหนื่อยนักเอนกายหนุนตักลงนอน อยู่เคียงข้าง
ไม่ต้องมาถ่ายให้คนขับนะมันคนเดิมอ่ะไม่ต้องหรอกเขาจะเบื่อ
มาถ่ายเดียนก็ได้ โอ้ยเท่าจะตายพันเอ้ยแกมันจะเข้า
ฝันที่เคยหวัง อาจดูเลือนลางถ้าไม่มีเธอ ยังรอคอยเสมอ ถึงแม้เธออยู่แสนไกล ฟังเพลงนี้ อย่าลืมคำสัญญา ว่าเรา จะรักกันตลอดไป ก็ยังรักที่ยังมั่นคง แม้ว่านานแค่ไหนไม่เคยหวั่น ก็จะรอ รอวันที่เธอกลับมา อยู่เคียงข้างกัน
รอวันที่เธอกลับมา
อยู่
รอไปรอไป
เดี๋ยวมันก็มา มาแล้วมันก็ไป
ในช่วงนี้ไปจะเป็นอุทยาน
ฝันที่เคยหวัง อาจดูเลือนลางถ้าไม่มีเธอ ยังรอคอย
เออตอนข้างหน้านี่สวยมากเลยนะคะ
ถึงแม้เธออยู่แสนไกล
ใช่ไหมจ๊ะ
ช่วงนี้แหละช่วงนี้ไปจะเข้าช่วงอุทยานแล้วเพราะตรงนี้มันจะล็อกเขาแล้วไง
ตอนนี้เลาะเขาแล้ว
เริ่มแล้ว
ว่าเรา จะรักกันตลอดไป ก็ยังรักที่ยังมั่นคง แม้ว่านานแค่ไหนไม่เคยหวั่นก็จะรอ รอวันที่เธอกลับมา อยู่เคียงข้างกัน
บางครั้งช่วงเวลาแห่งความสุขมันก็ ขาดหาย คนบางคน ที่อยากให้อยู่ในร่วมในเหตุการณ์ด้วยกัน แต่อย่างน้อยมันก็มีคนบางคนทดแทนได้
นั่นคือเขานั่นเอง เป็นคู่เกณฑ์ก็ไม่บอกนะยะ เอาเพลงต่อไปไหมครับ
เพลงแรกอะอะไรวะ
เอาเพลงเหมือนเจ้ชอบไหม
บ้านนี้สวยนะเนี่ย
ไหนอะ
นี่ไง เนี่ยริมน้ำเนี่ยเออ
เออเออ
ไม่เพลงแรกของวัน
เพลงแรกคือเพลงอะไร
เพลงแรกเพลง